มาดู EP 2ครับ หลังจาก EP แรกถ่ายลงไปแล้วกำลังไปทำพื้นที่แปลงเกษตรครับนะครับ น้องก๊อฟครับเขากำลังทำแปลงครับนะครับ เบิ่งเอา อันนี้ที่ปลูกยังนี่
แล้วข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพดนะครับ อันนี้ปลูกยังเนี่ย
นี่บักทั่วพุ่มครับบักทั่วฝักยาว
โอ้บักถั่วพุ่มครับบักถั่วฝักยาว
มันเป็นโรคไก่เก่านั่นนี่ขี่ไก่
เออ มันก็ปลูกเข้ามาในแท้
เอ๊ะ
เห็นไหม
ก็บดมาได้แล้วปลูกใส่หม่องโรคไก่เนาะมันยังได้ปุ๋ยดี
เออก็ดิแม่นโยมมองนี่เลยปุ๋ยปลูกแล้วบ่ลงเม็ดแล้วบ่นี่
ลงเลยตักหลักไปต้นมันจะหัวขุมมันซื้อใด
ยังบ่เฮ็ดไอ้โน่นขึ้นเนาะเฮ็ดเป็นภูเป็นภูขึ้น
หินมันแข็ง นี่คนนี้บ่ได้
อ๋อเขาท่าเขาท่าบัดนี้ มันสิขึ้นให้บ่ฮอนน่ะ
ย่านเดินงูนะมันกินในมันก่อน
เออ ปลูกแล้วต้องหดเด้
หดเลยแหละ
ซื้อสายยางมาเลย สายยางมาให้หดอ่ะ ลงทุนสายยางอีก
อย่างยังสายยางยาวอยู่หั่น
100
สายยางยาวอยู่นั่นซื้อหดน่ะ
ซื้อมาจักไอ้10 เมตรอ่ะ100อ่ะ เมตรละ10 บาท
เครื่องซักผ้าน่ะเนี่ย
อ๋อ มันแตกนี่ครับกำลังเฮ็ดแปลงเกษตรอย่างใหญ่เลยครับ อันนี้ต้นอะไรต้นนี้ยังก็คือเขาเอิ้นไหมลืมไหม
ใส่ต้นใบใบมอน
เออใบม่อนกินกับต้มไก่
กลับไปเด้อเอาไปดิ
เออ นี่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 นะครับ
ไปพี่
เดี๋ยวให้เขาเบิ่งกันนี่นี่สง่า
เอามือนี่จัดไปตำ
โอ้ยกล่องมันคือว่าโฟกัส
หนึ่งสอง
มันไกลโพดนี่
จัดไป
กลับแล้วบ่โอเค โอเค นี่ครับ ต้นม่อนใบม่อนมันเลยกล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใดวะแต่ว่าก็นี่ครับตรงใกล้ๆมันกี่ชัดนี่เห็นไหมใกล้ๆนี่เบลอร์ไหมโอ้โหเนี่ยใบม่อน เนี่ยมันกินได้เลยนี่ในมันนี่แม่นวะ
แม่นเนาะ
นี่บออันนี้แม่ไออันนี้แม่เอาก๊อฟกินให้เขาดูดิ
กินอะไรผมคิดว่าเขาทำมาแล้ว
กินกระท่อมมาแล้วคุณปุ๊สาธิต
ยัง
ใบ
มันก็กินได้เนาะ
อันนี้
ต้นไม้ใบหม่อนน่ะหวานดี
ครับหวานดีนี่มันกินได้เด้พี่น้อง
ครับ
นี่ใบม่อน
ก็สุกแล้วปะ
สุกเลยอยู่เทิงหมดเนี่ยมันต้นใหญ่เลย
เจ้าเลย
เอ้ย นี่ก็ไปซื้อพันธุ์มาครับ จากตลาดท้องตลาดทั่วไปครับ น่าจะดูว่าเม็ดจริงมันใส่ได้บ่หั่นนะ ซื้อมาก็ยังบ่ได้แกะอยู่นี่ ลองเบิ่ง การเกษตร เศรษฐกิจแบบพอเพียงครับ ครับ ก็เอา นี่เป็นการเริ่มต้นครับ เดี๋ยวจะอัปเกรดให้เบิ่งทุกมื้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้ทีมงานตายต่ำนะครับ สวัสดีครับ